แห่ยินดี ศรีริต้า คลอดลูกสาวแล้ว พ่อกรณ์เปิดโพสต์ต้อนรับลูกสาวตัวน้อยอย่างอบอุ่น ให้กำเนิดทายาทคนที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกสาว ริต้าศรีริต้าเจนเซ่น ซึ่งล่าสุดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ทางด้านกรณ์ ณรงค์เดช สามีสุดที่รักก็ได้เป็นฝ่ายเปิดภาพในโหมดน่ารักปนอบอุ่น เผยให้เห็นปากจิ้มลิ้มมือน้อยๆ และเท้าน้อยๆ ของลูกสาวลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นต้อนรับทายาทคนที่สองอย่างอบอุ่นว่า Our Little Angel ซึ่งงานนี้ก็มีบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับกรศรีริต้ากันอย่างคับคั่งศรีริต้าเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2524 ที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กบิดาเป็นชาวเดนมาร์กชื่อไอวินเจนเซ่น AJW วินเจนเซ่น กับศรีรัตน์สิริบรรจงมารดาชาวไทยเชื้อสายจีนเธอมีพี่ชายร่วมบิดามารดาชื่อเสกสรรเจนเซ่นภายหลังมารดาและบิดาของเธอได้เลิกรากันบิดากลับไปพำนักอยู่ในประเทศเดนมาร์กส่วนมารดาได้สมรสใหม่และอาศัยกับสามีคนปัจจุบันที่ย่านหนองแขมมีน้องสาวต่างบิดาคนหนึ่งชื่อพิมลพันธ์สิริบรรจงศรีริต้าจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนลาซานระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนบางกะปิและระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีวิชาเอกประชาสัมพันธ์โทโฆษณา คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพศรีริต้าจดทะเบียนสมรสกับกรณ์ ณรงค์เดชนักธุรกิจบุตรชายของเกษมกับคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชเมื่อวันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2563 และจัดพิธีมงคลสมรสในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปีเดียวกัน ปัจจุบันศรีริต้าและกรณ์มีบุตรชายบุตรสาวด้วยกัน2 คนชื่ออัศวินเจนเซ่นณรงค์เดชชื่อเล่นกวิน เกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2564 คนที่สองเป็นบุตรสาวชื่อเรนิต้าณรงค์เดชชื่อเล่นเรเน่ด้วยความเป็นสาวลูกครึ่งหน้าตาสวยและมีความสูง 173 เซนติเมตร ริต้าเข้าวงการตั้งแต่อายุ 13 ปีโดยระหว่างไปเล่นไอซ์สเก็ตที่เวิลด์เทรดมีโมเดลลิ่งมาขอถ่ายและให้ไปแคสติ้งงานโฆษณาได้ถ่ายโฆษณายาทำความสะอาดหน้าซีบรีสชุดสนธยาไปไหนค่าตัวเป็นหลักแสน และเริ่มเล่นละครกันตนาเรื่องแรกสะพานดาวคู่กับสุภวัฒน์ อ่ำประสิทธิ์ทางช่อง 7 มีถาปกรณ์ดิษยนันท์เป็นผู้กำกับจากนั้นเล่นละครกับบรอดคาสต์เรื่องน้ำใสใจจริงทางช่อง 3 และเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดบรอดคาสต์ผลงานที่ผ่านมาได้แก่จันเอ๋ยจันเจ้าข้ามฟ้าเฉือนคมผลงานร่วมระหว่างช่อง 3 กับทีวีบีเรื่องนี้มีชื่อเสียงในฮ่องกงด้วย ริต้ามีผลงานละครโทรทัศน์ในฮ่องกงเรื่อง ข้ามฟ้าเฉือนคมหรือ Split Second และมีผลงานภาพยนตร์อย่าง 999 9999 ต่อติดตาย คนพัน X ส่วนละครมีพี่เลี้ยงกึ่งสำเร็จรูป ละครเฉลิมพระเกียรติเรื่องแผ่นดินนี้ยังรื่นรม ทีเด็ดครูพันใหม่จิตพิสัยเดือด ก็ว่าจะไม่รัก จันเอ๋ยจันเจ้า กลิ่นแก้วกลางใจ สร้อยแสงจันทร์ ยุทธการหักคานทอง แกะรอยรักยังมีโฆษณาและถ่ายแบบเดินแบบสม่ำเสมอ